สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai เช่นเดิมนะ วันนี้ได้อยู่กันในเกม Resident Evil ภาค 4 นะครับผมจะเป็น Resident Evil Mobile อย่างแท้จริงเลยนะ เพราะว่าสมัยก่อนเวอร์ชันนี้จะอยู่ใน Play Store ด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ใน Play Store นะ แต่ว่าขนาดตัวเกมนะครับผมพี่บอกได้เลยนะ ขนาดตัวเกมแค่ 100 MB เท่านั้นเองนะ เป็นเกมออฟไลน์แล้วก็เป็นเกมเนื้อเรื่องเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันพิเศษอะนะก็คือมันจะทำตามภารกิจนะครับผมก็คือภารกิจของตัวเกมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 20 กว่าภารกิจนะครับผมก็ทุกๆอย่างของตัวเกมเวอร์ชันนี้นะครับผมจะดำเนินเรื่องเหมือนเวอร์ชันของ Play 2เลยนะ เหมือนหมดเลยนะครับผมเขาแค่ปรับกราฟิกให้มันแบบว่า drop ลงแค่นั้นเองเอาไว้สำหรับมือถือสเปคต่ำเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับผมเพราะว่าขนาดตัวเกมเขาเล็กนิดเดียวนะ แต่ก็เล่นสนุกเหมือนเดิมนะครับผมบังคับง่ายๆนะ แค่บังคับทิศทางการเดินเนี่ยเขาก็จะหันซ้ายหันขวาให้เราเองนะ ส่วนกดปุ่มยิงเนี่ยมันก็จะยิงให้เลยนะ โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องกด R1 อะไรเหมือนเวอร์ชัน Play 2เนาะไม่ต้องเหมือนอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่านี่จะเป็นเวอร์ชันของมือถือเลยนะ ส่วนตัวเกมในเวอร์ชันนี้นะครับผมมันก็จะมีการแก้ไขปริศนานิดๆหน่อยๆเนาะก็ตามสไตล์ของเกม Resident Evil นะครับผมมีการเก็บของมีการอัพปืนมีการซื้ออาวุธ เหมือนกับเวอร์ชันต้นฉบับหมดเลยนะครับผมเขาแค่ปรับกราฟิกให้มัน drop ลงแค่นั้นเองนะเฮ้ยบอกได้เลยนะ สนุกจริงๆนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากกับการติดตั้งนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไฟล์ APK นะ กดไฟล์ APK ปุ๊บแล้วก็กดติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมแต่ว่านี้พี่บอกก่อนว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆเนี่ยใช้ Android เวอร์ชัน12 นะครับผมก็คือ Android เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยตัวนี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าน้องๆใช้ Android 9 Android 10 Android 11 เนี่ยตัวนี้สามารถเล่นได้แบบว่าสบายๆแบบ 100% เลยนะครับผมก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผมลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ถ้าสมมุติว่าใครเป็นแฟนเกม Resident Evil ภาค 4 นะครับผมแล้วอยากเล่นให้แบบให้มันหายคิดถึงอ่ะและสำหรับมือถือน้องเนี่ยไม่รองรับเวอร์ชัน PS2 ใช่ไหมเพราะว่าเวอร์ชัน PS2 ที่เล่นในมือถือเนี่ยมันต้องใช้มือถือสเปคแรงๆใช่ไหมแล้วเราเนี่ยไม่สามารถเล่นได้ก็เอาเวอร์ชันนี้ไปเล่นได้นะครับผมเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเขาแค่ปรับกราฟิกให้มันเล็กลงแค่นั้นเองนะครับผมโอเค ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าพี่จะมีเกมอะไรอีกนะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องใหม่อันนี้มาให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องเก่าไม่มีแล้วนะโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปเลยนะบ๊ายบายครับผม